แค่ แค่โค้ชสุเจินพูดไป คำเดียวเท่านั้นนะคะคำเดียวจริงๆนะคะ โค้ชวิเชียรจะรีบทำตามทันทีทุกเรื่องนะคะตั้งแต่รู้จักกันมาเลยนะคะ ตั้งแต่รู้จักกันมานะคะและนะคะ นำไปปฏิบัติแล้วไปต่อยอดนะคะไปต่อยอด ไปต่อยอดได้มากกว่าสิ่งที่โค้ชสุเจินบอกไป หลายเท่านะคะ หลายเท่าเลยนะคะนี่คือสิ่งที่โค้ชวิเชียรเป็นนะคะแล้วนะคะสิ่งที่เราและคิดว่าทุกท่านน่าจะสัมผัสได้เนาะ คือ ในความในความแข็ง ในความแข็งในความเข้มแข็งเนี่ยนะคะมันมันมาพร้อมกับความเมตตานะคะและเป็นความเมตตาที่บริสุทธิ์ใจซึ่งมันเป็นความสัตย์ซื่อนะคะมันเป็นความสัตย์ซื่อที่แสดงออกมาทำให้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าสื่อสื่อมันรับกันได้ด้วยส่วนหนึ่งซึ่งเราอาจจะมี อะไรที่มันคล้ายกันอย่างเช่นโค้ชสุเจินเนี่ยนะคะอาจจะมีเสียงหรือกิริยาท่าทางนะคะแต่ในความข้างในเนี่ยจริงๆก็อาจจะเป็น จะเป็นอะไรที่ อาจจะแข็งกว่าโค้ชวิเชียรก็ได้นะคะ อ่านะคะอาจจะแข็งนะคะอาจจะแข็งกว่าไม่คือก็คือไม่นะคะอย่างนั้นเลยก็เป็นได้นะอาจเราอาจจะมีอะไรเป็นญาติพี่น้องกันมานะคะในครอบครัว Top Up Police ที่เป็นครอบครัวที่ใหญ่นะคะโดยที่ท่านประธานทั้งสองท่านเนี่ย โอ้นะคะแบบเราหาที่ไหนไม่เจอนะคะ มนุษย์พันล้านเป็น คือเป็น เป็นเศรษฐีที่ ที่แบบมา ที่ที่ลงมาแบบคือมาเสมอเหมือนกับเรานะคะเป็นเจ้าของแต่มามาใช้ชีวิตเสมอกับเรานะคะ มาคุยมากินข้าวมาสอนเรา มา ดุ มาดุในบางครั้งเพื่ออยากจะให้ลูกๆทุกคนประสบความสำเร็จ พูดตรงๆพูดด้วยความ เขาเรียกว่าไม่ไม่ได้แบบว่าเอ่อ ยังไงอ่ะไม่ไม่ใช้คำพูดหวานเขาเรียกว่าหวาน หวาน แล้วทำร้ายเราอ่ะไม่รู้พูดยังไงนะคะคือแบบ เออพูด แต่ท่านคือ ท่านพูด โดยที่แบบ คือท่านอยากจะให้อ่ะนะคะท่านอยากจะให้อ่ะอยากจะให้เราแต่นะคะบอกว่า อ่าอย่างซูเจินเนี่ยนะคะฟังท่านประธาน ฟังคือคือซูเจินอยู่มาตั้งแต่รุ่นแรกๆเนาะรุ่นแรกๆนะคะก็จะมีทีมงานที่เข้ามาเนี่ยคือเยอะมากมายเลยนะคะแบบหลาย หลายคือเยอะนะคะเราก็จะ เอ่อจะมีทีมงานที่แบบ จะโทรมาคุยมาเล่ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหลายรุ่นมากๆนะคะ จากการที่ได้ฟัง จากท่านประธานอันนี้ยกตัวอย่างเนาะนะคะซึ่งก็เหมือนกับโค้ชวิเชียรนะคะ คือทั้งสองท่านเนี่ยจะ เป็นอะไรที่เหมือนกันนะคะเป็นอะไรที่เหมือนกันนะคะการสื่อสารนะคะท่านจะ เอ่อมีอะไรท่านก็จะพูดตรงๆเหมือนนักบริหารนะคะเป็นนักบริหารเนาะนะคะแต่ถ้าเป็นนัก เครือข่ายเนาะนักเครือข่ายเขาจะมีคำพูดคำพูดที่ เขาเรียกว่าอะไรอะโน้มน้าวเนาะ คนที่พูดโน้มน้าวเนี่ยนะคะเขาก็จะพูดให้เราแบบ ให้ฟังแล้วลื่นหูไปซะทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นนักบริหารนะคะท่านก็จะแบบพูดแบบ อ่าตรงๆนะตรงไปตรงมานะใครรับได้ก็รับใครรับไม่ได้นะคะก็ นะ ไป ตามทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือสิ่งที่คล้ายนะคะระหว่างอ่าบอสกับโค้ชวิเชียรนะคะ อ่าแล้วทีนี้โค้ชสุเจินนะคะก็อยู่มาหลายรุ่นนะคะฟังท่านประธานมานะคะแต่เรานะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดต่อยอดนะคิดบวกคิดต่อยอดนะคะว่าเออสิ่งที่ท่านพูดออกมานะมันอาจจะดูอาจจะเหมือนกับด่าเราเลยนะคะหลายๆคนที่เข้ามาในรุ่นรุ่นโอ้ประสบความสำเร็จนะคะประมาณตำแหน่ง สูงเลยนะเจดมั่งรูบี้มั่งนะคะ ก็ นะคะบางครั้งพอไปฟังรับไม่ได้เออนะคะรับไม่ได้พอรับไม่ได้แล้วเป็นยังไงก็เอามาคิดลบกับตัวเองนะคะ ไปคิดลบกับท่านประธานไปคิดลบกับ บริษัท ไปคิดลบต่ออนาคตของตัวเองนะคะไปคิดลบต่ออนาคตของตัวเอง ก็ ก็คือทำร้ายตัวเองนะคะก็ได้หายไปจากธุรกิจอ่านะคะนี่คือ เป็นสิ่งที่อ่าเหมือนกับนะคะ เขาเรียกว่าสื่อเขาเรียกว่า อ่าอะไรนะ อ่าเขาเรียกว่า อะไรนะ อ่าเหมือนกับ อ่าสุเจนนึกคำพูดไม่ออกอ่า คนไม่เหมือนกันน่ะนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโค้ชวิเชียรช่วยหน่อย <laughs> เรียกว่า เอ่อ สื่อเรา
แตกต่างระหว่าง
อะไรนะ ศีลอ่าศีลศีลมันไม่เสมอกันอ่านอย่างนี้แล้วกันเนาะศีลไม่เท่ากันหรือศีลไม่เสมอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอ่า เรารับสื่อมา เรามาปรับได้นะคะแต่บางคนเนี่ยก็เรียกว่าศีลไม่ไม่เสมอกันนะก็จะได้จากกันไปเนาะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะที่ว่าทำไมโค้ชวิเชียรคิดว่าอ่ะ เราต้องการที่จะปรับเปลี่ยน อ่า ห้องของเราแบบนี้นะนะคะ ซึ่งมันตรงกับที่โค้ชซูเจินเนี่ยนะคะกำลังคิดอยู่เลยนะคะแล้วเราก็จะ เหมือนกับส่งจิตหากันนะคะส่งจิตถึงกันได้นะคะ อ่าแล้วพอโค้ชวิเชียรพูดไม่กี่คำหรือโค้ชสุเจินพูดไม่กี่คำนะคะในการที่เรา อ่าปรึกษากันนะคะมันก็ มันก็เหมือนกับว่า เราเข้าใจกันนะคะอันนี้ก็เรียกว่าศีลเสมอกันนะคะหรือเราอาจจะเป็น ถ้าเป็น ย้อนอดีตได้นะคะหรือเป็นแบบ นึกถึงอดีตชาติได้ก็อาจจะเคยทำบุญร่วมกันมานะคะอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องกันญาติพี่น้องกันมาก่อนนะคะเหมือนกับที่หลายๆท่านนะคะที่เมื่อสักครู่นี้ที่ได้ออกมาแชร์ความรู้สึกนะคะว่าเออได้เข้ามาแล้วมาฟังมาเจอโค้ชวิเชียรแล้วเหมือนกับกำลังตามหาอยู่นะคะเหมือนกันเลยนะคะไม่มีอะไรที่เราแตกต่างกันว่าทำไมเราถึงรักบริษัท Top Up Tourist นะคะทำไมเราถึงรักห้องออนไลน์ของเรานะคะทำไมเราถึงอยู่ทำไมเราถึงขาดไม่ได้ก็เพราะว่าเรานะคะก็เรียกว่าสื่อถึงกันศีลเสมอกันนั่นเองนะเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็ คือเรา คือโค้ชสุเจนผ่านมาก็หลายรุ่นเนาะนะคะทีมงานเข้ามาแล้วก็ออกไปทีมงานเข้ามาออกไปนะคะแต่วันนี้มีความสุขนะคะว่า เรายังอยู่นะคะโค้ชสุเจนยังอยู่ยังมีเป้าหมาย และนะคะยังเป็น คือไม่ได้มองว่าตัวเองจะเก่งไปครบทุกด้านอันนี้ไม่ได้ดูถูกตัวเองนะคะแต่มันเป็น มันเป็น มันเป็นมันเป็นทุกคนเนาะนะคะคนเราอ่ะจะ เก่งเฉพาะด้านของตัวเองนะคะจะเก่งเฉพาะมุมของตัวเองแต่ว่าในสิ่งที่อ่าเรามองว่ามันอ่ามุมนั้นเราอาจไม่เก่งแต่ว่าเราสามารถที่จะเอามารวมกันได้เพราะว่างานของเรามันคือทำงานเป็นทีมใช่ไหมคะเราก็จะเอาของแต่ความเก่งของแต่ละคนน่ะนะคะซึ่งตอนนี้ อ่าของเราก็เป็นอยู่แล้วนะคะคือแต่ละคนเอาความถนัดและความเก่ง ของตัวเองเอามารวมตัวกันน่ะเอามาผสมผสานกันนะคะมันก็เลยเขาเรียกว่าทำให้เราอะรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวได้นะคะ อ่าอย่างโค้ชสุเจนนะคะก็ คือ คือบอกว่ามีความสุขเพราะเราอยู่ตรงนี้นะมันเราได้อยู่กับครอบครัว แล้วเราก็จะมองว่าเราจะไม่ เสีย สำหรับโค้ชสุเจนนะคะจะใช้คำพูดว่า จะไม่เสียสัจจะนะคะตั้งแต่วันแรกที่เราได้ตั้ง ได้ตั้งจะจะใช้คำพูดว่าตั้งจิตอธิษฐานหรือก็ไม่นะมันเป็นความคิดที่มันผุดขึ้นมาในวันที่เราได้ไปเจอที่คฤหาสน์ นะคะว่า เอ้ยเรามาเจอธุรกิจที่ดีที่สุดที่ดีมากๆในความรู้สึกนั้นแล้วโค้ชเจนก็บอกว่าฉันคนหนึ่งเนี่ย นะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย จะนำธุรกิจที่ดีๆแบบนี้นะคะไปส่งต่อให้กับ คนไทย ทุกคนทั่วประเทศนะคะอันนั้นคือความคิดแต่นะคะเราก็ไม่ได้มีไปมีความทุกข์กับคนที่เขา ไม่ได้เห็นด้วยกับเรา แล้วก็ไม่ อ่าอาจจะมาในช่วงหนึ่งแล้วก็จากเราไปนะครูเจนก็จะไปไม่ได้ไปไปมีความทุกข์กับเขาแต่เราจะมีความสุข กับที่เราอะยังอยู่ตรงนี้นะคะเรายังมีตัวตนอยู่ตรงนี้เรายัง อ่าเป็นเสาหลักนะคะให้กับคนที่อยู่กับเราณวันนี้นะคะอย่างที่พี่พี่จันทานะคะพี่จันเอ่อพี่อินทาได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะว่าเราเคยเจอกันนะคะ ท่านยังจำวันแรกที่เราไปเจอกันแล้วก็ไลฟ์สดนะคะแล้วท่านก็บอกว่าเอ้าโค้ชสุเจนยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ยค่ะ นะคะมันจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่เขาต้องการที่จะประสบความสำเร็จนะคะแล้วต้องการที่จะไปกับเราที่จะไปด้วยกัน เราโค้ชสุเจนก็นึกไปถึงภาพของท่านประธานที่ท่านนะคะ ยังอยู่ตั้งแต่วันที่ท่านประกาศออกมาว่าท่านจะสร้าง Millionaire Club นะคะท่านก็อยู่ด้วยตัวของท่านไม่รู้คนเข้ามากี่เท่าไหร่นะคะแล้วก็จากกันไปค่ะซึ่ง สำหรับเรามองแล้วมันน้อยมากๆนะคะน้อยนิดเดียวนะคะที่นะ ที่เราเจอนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ โค้ชเจนก็จะมีความสุขนะคะที่เราได้อยู่นะคะกับท่านประธานนะคะ ได้อยู่กับพ่อกับแม่ได้อยู่กับครอบครัวกับพี่น้องนะคะคนที่อยู่กับเราแล้วก็รักเราและเราก็รักใช้ความรักนะคะโค้ชสุเจน ใช้ความรักนะคะ ใช้ความรัก ความเมตตานะคะในการที่จะไปต่อในธุรกิจนะคะไปต่อกับคนที่เขานะคะปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จไปกับเราและก็ใช้ความรักและความเมตตากับคนที่เขานะคะอาจจะนะคะอ่าจะจะเรียกว่าหลงทางไหมนะคะก็ก็ก็อาจจะก็ใช่นะหรือจะเรียกว่าจะแวะข้างทางนะคะเออนะคะอาจจะแวะข้างทางไปก่อนหรืออาจจะอ่า ดูเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ส่งความสุขให้กับเขานะคะอันนี้คือวิธีการทำงานของโค้ชซูเจนนะส่งความสุขให้กับเขานะคะแล้วก็เมตตาเขานะคะว่าเออนะคะน่าสงสารไม่ไม่ได้เรียกว่าถึงขนาดว่าน่าสงสารหรอกนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ย จะมี จะมีมุมมองนะคะจะมีความคิดอะไรที่แตกต่างกันนะคะคือคนเราคิดได้ไม่เหมือนกันทุกคนนะคะเราจะคิดแตกต่างกันนะคะเราก็จะมองว่าเออ มันมันเป็นสิทธิหรือมันเป็นอะไรที่ มัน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 ละเอียดอ่อนนะคะก็เรียกว่ามันละเอียดอ่อนมนุษย์เป็นอะไรที่เข้าใจยากที่สุดแล้วนะคะในเรื่องของจิตใจนะคะในเรื่องของความคิดและจิตใจเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ไม่มองใครนะคะเรามองตัวเรา